สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ครับผมกวินจาก Penguin Hut ครับ
สวัสดีค่ะ มิยุกิจากมิยุกิฮัทค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราจะมาเล่นบอร์ดเกมกันนะครับสัประยุทธ์สุดขั้ว Unmatched นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วสำหรับ expansion นี้นะครับคือคืนหมอกและตรอกหินนะครับก็คืออ่ามันมีหลายเวอร์ชั่นนะครับสามารถเอามาเล่นด้วยกันได้ด้วยเหมือนกันนะมันเป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็เล่นสนุกมากนะครับมันเป็นเกมที่เราจะได้เอาตัวละครนะครับมาสู้กันนะครับใส่นัวกันมากๆเลยนะครับและในเวอร์ชั่นคืนหมอกและตรอกหินเนี่ยก็จะมีตัวละครให้เลือกอยู่สี่ตัวที่จะเอามาตีกันนะตัวนี้คือ Dracula นะครับผมแอบไปทาสีมาแล้วนะครับผมก็ใช้สีเท่าที่มีในบ้านนะครับเพราะมันก็เลยออกมาแบบอย่างกับโจ๊กเกอร์เลยอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ด็อกเตอร์ Jekyll and Mister Hyde นะครับแล้วก็อันนี้ Invisible Man นะครับมนุษย์ล่องหนแล้วก็อันนี้เป็น Sherlock Holmes นะครับเราจะได้เลือกตัวละครนะครับหนึ่งในสี่ตัวนะครับเอามาสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วในตัวละครทั้งสี่เนี่ยก็จะมี deck มาให้นะครับสีแดงนะครับก็คือ deck ของ Dracula นะครับเอ่อ Sherlock Holmes นะครับก็คือสีเหลืองนะครับแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแล้วก็มีการ์ดใน deck ที่แตกต่างกันนะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีความเก่งยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเลยนะครับว่าผมจะเล่นเป็น Dracula นะครับแล้วคุณมิวกี้ก็เขาชอบเชอร์ล็อกโฮมนะเอาให้เลยนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปแล้วก็อธิบายไปแล้วกันนะครับน่าจะได้เห็นความสนุกของเกมไปเลยนะตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถของตัวเองเนอะอย่างเชอร์ล็อกโฮมนะครับเขาก็จะมีคู่หูของเขานะครับเป็นวัตสันนั่นเองนะก็จะมีโทเค็นให้ส่วนแดคูล่านะครับก็เรียกว่าไม่ใช่คู่หูแล้วกันเรียกว่าเป็นลูกสมุนนะครับสามพี่น้องโอเคสำหรับแต่ละตัวละครนะครับก็จะมีอันนี้เป็นโทเค็นสำหรับเอ่อไว้เช็คเลือดนะครับอันนี้ของวัตสันนะวัตสันเลือดแปดนะครับแล้วก็เชอร์ล็อกโฮมเลือดสิบหกครับผมอ่าแล้วก็อย่างแดคูล่านะครับเลือดเขาจะ max ที่สิบสามนะครับในเกมนี้ถ้าหากว่าเราทำให้ เอช พี ของฝ่ายตรงข้ามให้เลือดของฝ่ายตรงข้ามเหลือศูนย์ได้ก็จะชนะเลยนะครับแต่สำหรับตัวละครที่มี ลูกน้องเรียกว่ามีคู่หูนะครับถ้าหากว่าวัตสันเลือดเหลือศูนย์หรือว่าตายเนี่ยยังไม่แพ้นะครับต้องทำให้ผู้กล้าหรือว่าตัวหลักตายเท่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้จะมี map มาให้ด้วยนะแล้วก็ map ก็จะมีสองฝั่งนะครับนี่ใน map เนี่ยก็จะมีพื้นที่แต่ละสีเห็นไหมอ่าแตกต่างกันเดี๋ยวค่อยอธิบายในเกมก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีพิเศษนิดนึงครับพื้นที่ที่มีรูปกุญแจแบบนี้นะครับก็คือมันเป็นทางลับนะครับถ้าหากว่าผมเดินหนึ่งมาตรงนี้นะครับผมสามารถไปโผล่ที่เป็นทางลับได้เลยนะครับอ่านี่นะครับกุญแจนะเดินหนึ่งปุ๊บผมสามารถมาโผล่ตรงนี้ได้มาโผล่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะเสมือนกับว่าพื้นที่ที่มีรูปลูกกุญแจเนี่ยนะครับมันอยู่ติดกันหมดเลยนะครับเวลาเดินเราก็ต้องเดินติดกันเท่านั้นนะนี่ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับในแมปก็จะมีขีดเส้นโยงให้นะครับว่าตัวละครสามารถเดินไปไหนได้นะครับก่อนจะเริ่มเกมนะอ่ะผมให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับแดคูล่านะครับมีเคลื่อนย้ายสองนะครับหมายความว่าเขาเวลาเดินเขาเดินทีละสองช่อง นะครับแล้วก็มีลูกสมุนเป็นสามพี่น้องนะครับแล้วสามพี่น้องเห็นปะเป็นโจมตีระยะประชิดดังนั้นถ้าหากว่าผมจะตีใส่เชอร์ล็อกโฮมเนี่ยผมต้องเดินไปติดเขาผมถึงจะโจมตีได้เพราะว่าแดคูล่าเป็นโจมตีระยะประชิดนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกลนะครับนั่นหมายความว่าสมมุติเขาอยู่ในพื้นที่สีเทานะครับและผมอยู่ในพื้นที่สีเทาเหมือนกันเขาสามารถยืนตรงนี้โจมตีใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับพื้นที่เดียวกันแล้วก็พื้นที่ที่เป็นสองสีอย่างนี้ก็เสมือนว่ามันเป็นสองสีนะครับโอเคเรารู้เรื่องการเดินไปแล้วการโจมตีไปแล้วนะครับอันนั้นคือพื้นฐานหลักๆของการเล่นเกมนี้เลยครับเดี๋ยวเรามา set up แล้วลองเล่นกันให้ดูเลยดีกว่านะครับเกมนี้นะครับตอน set up ตลกมากเลยเขาบอกว่าผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าจะได้เลือกวางก่อนนะครับแล้วการวางก็ต้องวางที่หมายเลขหนึ่งนะครับผู้เล่นที่เริ่มก่อนนะเออก็วางตัวหลักลงไปหมายเลขหนึ่งนะครับและวางคู่หูลงไปในพื้นที่สีเดียวกันใช่แล้วนะครับแล้วผมก็แดคูล่านะผมอายุมากกว่าผมก็ลงไปที่พื้นที่หมายเลขสองนะครับแล้วก็วางลูกสมุนนะครับในพื้นที่สีเดียวกันนะผมวางไปที่นี่ครับของผมมีสามตัวนะและผู้ที่ได้เริ่มก่อนก็จะเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยกว่านะครับอ่าเริ่มเลยครับตอนเริ่มนะครับจะจั่วการ์ดจาก deck ห้าใบ ในหนึ่ง turn นะครับผู้เล่นจะมีสอง action นะครับ action มีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ทำได้ก็เป็นการเคลื่อนพลนะครับการเคลื่อนพลก็คือการเดินตัวละครนั่นเองการเดินตัวละครก็จะเดินตามจำนวนที่บอกไว้ในการ์ดนะครับและเมื่อเราสั่งเคลื่อนพลนะครับก่อนอื่นเลยให้เราจั่วการ์ดหนึ่งใบก่อนที่จะเดินนะครับแล้วเวลาเราเดินเนี่ยเราก็เดินสมมติเดินสองใช่ไหมครับตัวละครหลักนะแล้วหลังจากนั้นเราต้องเดินคู่หูของเราด้วยประมาณนี้นะครับหรือเราจะเดินตัวเดียวก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้คือ action ของการเดินนะครับและสำหรับการเคลื่อนพลนะครับเราสามารถเสริมพลังให้การเคลื่อนพลได้ด้วยนะครับการเสริมพลังทำยังไงการเสริมพลังก็คือตอนที่เราเริ่มเกมนะเราจะมีการ์ดบนมือใช่ไหมครับเราบอกว่าเราเสริมพลังการเคลื่อนพลนะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดใบหนึ่งนะครับแล้วการ์ดใบนี้จะมีตัวเลขอยู่ทางนี้นะครับอ่าเลขสองใช่ไหมครับถ้าหากว่าเราเสริมพลังการเคลื่อนพลแล้วทิ้งใบนี้เนี่ยเราก็จะเดินบวกอีกสองนะครับอ่าก็จะเดินไกลขึ้นนั่นเองนะครับ action ต่อไปนะครับก็คือ action ของการโจมตีนั่นเองนะครับการโจมตีเนี่ยเมื่อเราอยู่ในระยะที่โจมตีศัตรูได้แล้วนะครับให้เราสั่งประกาศโจมตีนะครับและเราก็เลือกการ์ดที่มีสีแดงแบบนี้นะครับสีแดงคือสัญลักษณ์ของการโจมตีนะครับเอามาคว่ำเอาไว้หรือถ้าไม่มีสีแดงไม่เป็นไรดูสีม่วงครับสีม่วงก็คือการ์ดใบนี้สามารถใช้โจมตีได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถใช้ป้องกันได้ด้วยนะครับอ่ะเลือกมาหนึ่งใบนะครับหลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามก็สามารถเลือกการ์ดที่มีสัญลักษณ์สีน้ำเงินนะครับป้องกันอ่าแบบนี้นะครับเอามาป้องกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นสีม่วงก็ได้นะเพราะสีม่วงมันใช้ได้ทั้งโจมตีและป้องกันนะครับอ่ะพอวางเสร็จแล้วก็เปิดออกมานะครับแล้วก็มาวัดพลังกันอันนี้เห็นไหม damage สองนะครับอันนี้ป้องกันสามเท่ากับผมตีไม่เข้านะครับมันไม่จบเพียงแค่นั้นนะมันต้องดูเอฟเฟกต์ข้างล่างด้วยนะครับอ่ะอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับฤดูล่าเลือดนะครับระหว่างการต่อสู้การ์ดใบนี้มีค่าพลังบวกหนึ่งต่อจำนวนพี่น้องแต่ละตัวที่อยู่ในเขตเดียวกับนักสู้ฝ่ายตรงข้ามในการต่อสู้นั้น อ่าสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอยู่ในสีน้ำตาลนี้นะครับ แล้วผมมีสามพี่น้องนะครับอ่านี่นี่ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมตีนะ แล้วมีสามพี่น้องอยู่ในสีเดียวกับเขา ผมใช้การ์ดใบนี้ Attack ผมบวกสามนะครับ ก็คือง่ายๆเลยเวลาเราใช้การ์ดนะครับ หลังจากวัดตรงนี้แล้วนะครับ เราดูเอฟเฟกต์ด้วยว่าทำอะไรได้อ่ะอันนี้เอฟเฟกต์ทำอะไรได้ครับ
ต้องเล่นการ์ดใบนี้แบบหงายค่ะ ก็คือลงไปปุ๊บเปิดเป็นหงายเลย ระหว่างการต่อสู้นะคะ ก็ถ้าเกิดทายค่าพลังของฝ่ายตรงข้ามไม่ถูกต้อง อย่างเช่นทายว่า สอง เปิดมา
สองพอดี
สอง พอดี ผลของการ์ดตัวนี้นะคะ จะถูก cancel หมดเลยนะคะ
เอฟเฟกต์แล้วก็ damage หายไปเลยนะครับ ไม่มีผลเลยนะครับ เราก็จะเล่นกันแบบนี้ไปจน เอช พี เหลือศูนย์นะครับ ใครเหลือศูนย์ก่อนคนนั้นก็แพ้นั่นเองนะครับ เหลือศูนย์เนี่ยหมายถึงว่าตัวฮีโร่นะ เออ ตัวลูกน้องตายไม่เป็นไรนะครับผม action สุดท้ายนะครับก็คือการ์ดสีเหลืองนะครับ ก็คือการ์ดแบบการ์ดอีเวนต์ การ์ดเวทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถใช้หนึ่ง action เพื่อใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับ ใช้เสร็จมันก็ลง trash ไปเลยนะครับผม ใช้แล้วหมดไปนะ อะไรแบบนี้ก็ทั้งหมดคร่าวๆมีเท่านี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูกันเลยดีกว่านะครับอ่าสับก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มเกมจั่วการ์ดคนละห้าใบ เวลาเล่นเกมนี้อย่าให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นการ์ดบนมือนะอันนี้สำคัญมาก ผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าได้เริ่มก่อนครับอ่าอันนี้ผม set up ให้เหมือนเดิมนะโอเค แล้วก็ตอนนี้พร้อมเล่นแล้วครับ ผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าได้เริ่มก่อนครับผม
ก็ประกาศเดินนะคะ เคลื่อนพลค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ เรียบร้อย หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็เดินไปเลย หนึ่ง สอง
โอเค ก็คือเชอร์ล็อกโฮมกับวัตสันเนี่ยเขาเดินสองนะครับ
หลังจากนั้นประกาศใช้การ์ดนะคะ ขออนุญาตใช้เป็น action ค่ะ อันนี้ตัดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เลือกการ์ดของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคน เราอาจจะเล่นได้หลายคนนะคะ ตอนนี้เราเล่นกันสองคนก็เลือกควินเลยนะคะ ดูการ์ดบนมือแล้วเลือกหนึ่งใบ หลังจากนั้นก็ทิ้งการ์ดของเขาค่ะไหนขอดูหน่อย
โอ้โห
ไปเลย
อันนี้ตีแรงครับ ตีหก ใช้เสร็จสอง action แล้ว
ก็จบ turn นะคะ
อ่า จบ turn เข้า turn ผมนะครับผมสั่งเดินก่อนครับ สั่งเดินปุ๊บจั่วการ์ดเลยหนึ่งใบนะครับปึ๊บ แล้วก็แดคูล่าเดินสองเหมือนกันนะครับ ผมเดินมานี่ แล้วก็สามพี่น้องนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็อีก action หนึ่งครับ ผมเดินเหมือนกันครับ อ่าจั่วก่อนเลยหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เดินครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่า เดินเข้ามาแล้ว แล้วผมผ่าน turn เลยครับ
ค่ะ เคลื่อนพลจั่วหนึ่งนะคะ อ่า หนึ่งใบ เดินก่อน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปขอใช้เป็น action นะคะ โจมตีเลยค่ะ สั่งโจมตีด้วยวัตสันนะคะ เพราะว่าวัตสันเนี่ยโจมตีระยะไกลนะคะ ถ้าอยู่ในพื้นที่สีเดียวกันก็สามารถโจมตีได้ ดังนั้นโจมตีแดคูล่าได้นะคะ
เขียวเหมือนกัน
เขียวเหมือนกัน โอเค โจมตีค่ะ
โอเค ผมเอาการ์ดป้องกันใบ ใบนี้เปิดขึ้นมาครับผมป้องกันสามครับเขาโจมตีห้านะครับปืนลูกโม่คู่ใจโอ้โหบวกลบกันนะครับผมลบสองนะ
ห้า
เอช พี ผมลบสองยิงใส่แดคูล่านะครับ เอช พี สิบสามเหลือสิบเอ็ดนะครับแล้วก็การ์ดของผมนะครับบอกว่าหลังจากจบการต่อสู้เคลื่อนย้ายนักสู้ของคุณได้ไม่เกินสามช่องนะครับอ่ะผมเคลื่อนย้ายมาหนึ่งมาอยู่ตรงนี้เลย
โอเคจบ turn ค่ะ เพราะใช้ action ครบแล้วเนาะ
เข้า turn ผมนะครับเมื่อเข้า turn ผมนะครับแดคูล่ามี ability ครับเขาบอกว่าถ้ายืนติดกับฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาสามารถกัดทำ damage หนึ่งได้เลยอ่าเลือดลดนะครับแล้วผมจั่วหนึ่งใบเออนี่เป็นไงแดคูล่านี่คือยืนติดไม่ได้ครับเขากัดเลยเอาล่ะแล้วผมสั่งโจมตีเลยครับ action ที่หนึ่งวางการ์ดไปหนึ่งใบอ่าแล้วเปิดขึ้นมาครับสองนะครับแล้วผมมีเอฟเฟกต์ครับซุ่มโจมตีนะครับระหว่างการต่อสู้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสุ่มทิ้งการ์ดหนึ่งใบนำตัวเลขเสริมค่าบนการ์ดที่ทิ้งมาบวกกับค่าพลังของการ์ดใบนี้อ่าสับเลยแล้วสุ่มทิ้งใบหนึ่ง
เอาไปนี้แล้วกัน
อ่าแล้วเปิดมาผมเท่ากับ damage บวกสองครับ damage ผมเป็นสี่ครับ
ใช้เป็นป้องกันนะคะ ชื่อกำปั้นสวนกลับค่ะ หลังจบการต่อสู้ โฮมที่อยู่ติดกับนักสู้ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ในการต่อสู้นี้จะทำความเสียหายให้สองหน่วยให้แก่นักสู้ตัวนั้นค่ะ ก็คือต่อยกลับเลย
ก็คือผมตีไปสี่เขากันได้สามผมตีเข้าหนึ่งแต่เขาสวนมาสองขาดทุนว่ะ ขาดทุนเฉยเลยอ่ะผมมีอีกหนึ่ง action ครับอีกหนึ่ง action อีกหนึ่ง action ครับผมใช้ใบนี้ครับออกล่าเหยื่อสร้างความเสียหายหนึ่ง damage ให้กับทุกตัวที่อยู่ติดกับเขาเขากัดรอบตัวเลยนะหลังจากนั้นฟื้นพลังชีวิตต่อความเสียหายแต่ละหน่วยที่ทำได้ผมกัดไปสองผมฮิวสองเอออ่าแล้วใบนี้ทิ้งเลยครับอ่าผมใช้สอง action แล้วผมผ่าน turn ครับ
ค่ะ งั้นก็สั่งเคลื่อนพลจั่วหนึ่งใบนะคะ
อืม
โอเค เดินไปไหนดีนะ หนึ่ง สอง ตอนนี้โดนฝ่ายตรงข้ามนะคะ เอ่อ ล้อมเอาไว้แล้ว เราไม่สามารถเดินข้ามฝ่ายตรงข้ามได้นะคะ เพราะอย่างนั้นขออนุญาตสั่งโจมตีเลยค่ะ
สั่งโจมตีอ่ะผมใช้ใบนี้ป้องกัน
ไปเลย
เปิดผมกันสามครับ
โจมตีแค่สามค่ะ แต่ว่ามี ability ค่ะ หลังจบการต่อสู้ ถ้าวัตสันอยู่ติดกับโฮมนะคะ จะฮีลกันคนละหนึ่งค่ะ ตีไม่เข้าแต่ได้เลือด
อ๋อ ก็คือฮิวคนละหนึ่งโอเคอ่ะเอฟเฟกของผมนะครับก็คือเคลื่อนที่ได้ไม่เกินสามช่องนะครับอ่าหนึ่งสองมาแปะตรงนี้
โอเคจบ turn ค่ะ
จบ turn เข้า turn ผมนะครับตัวผมติดอยู่กับเชอร์ล็อกโฮมกัดเลยหนึ่ง damage แล้วผมจั่วหนึ่งใบครับเออกัดเลยครับผมสั่งเคลื่อนพลนะครับจั่วก่อนเลยครับหนึ่งใบเอ่อแดคูล่าผมไม่เดินนะผมเดินสามพี่น้องเดินหนึ่ง สองนะครับหลังจากนั้นผมสั่งโจมตีครับผม อ่าแล้วเปิดออกมาครับ โอเค ผมบอกว่าเป็น damage สองนะครับ บวกกับ สาม พี่น้องที่อยู่ในโซนเดียวกัน สีเขียวนะ สอง ตัว เพราะฉะนั้นดามผมบวกสอง สองนะครับ damage สี่ครับผม
แต่ระหว่างการต่อสู้ค่ะตัวนี้นะคะเป็นของโฮมสามารถที่จะเปลี่ยนพลังนะคะ ที่พิมพ์อยู่บนการ์ดของฝ่ายตรงข้ามให้เป็นตัวเลขเสริมค่าของการ์ดใบนั้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเหลือแค่สาม
damage ผมสี่กลายเป็นสาม
ใช่ แล้วก็ป้องกันสาม
อ๋อ ก็ศูนย์นะต่อยไม่เข้า ผมว่าการป้องกันมันดีอยู่นะ ของไอ้เชอร์ล็อกโฮมเนี่ยอ่ะผมผ่านเลยครับ
เข้า turn ประกาศเคลื่อนพลนะคะจั่วหนึ่งใบ นี่เดินก่อนเลยหนึ่งสองไปละ
อ๋อเขาเดินเข้าทางลับนะครับ ไปโผล่ตรงนู้นเลย
ส่วนวัตสันผู้น่าสงสารก็อยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วกันนะ
คือเขาบล็อกทางไม่ให้ผมไปว่างั้นเถอะ
หลังจากนั้นสั่งโจมตีค่ะ
ผมป้องกันไว้ใบนี้อ่ะเปิดมาแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มีผลทันที เขาบอกว่านำการ์ดโจมตีของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามกลับขึ้นมือ
อ้าว
หลังจากนั้นเอามือมาดู
อ้าว
อ่ะผมเลือกให้เขาเอาใบนี้มาโจมตีครับ ใบนี้เขาบอกว่าเอ่อไม่สนเอฟเฟกของฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกของฝั่งนี้ก็คือใช้ไปแล้วเนะเพราะฉะนั้นเขา damage สองผมป้องกันสามครับอ่ะตีไม่เข้า
จบ turn ค่ะ ใช้ action หมดแล้วค่ะ
โอเค ผมไม่ได้ยืนติดใครนะ อดกัดเลย อ่า ผมสั่งเคลื่อนพลก่อนครับ จั่วหนึ่ง แล้วเอาแดคูล่ามาไว้นี่ แล้วก็เอาสามพี่น้องตัวนี้มาไว้นี่นะครับ โอเค น่าเสียดายไม่มีลุมกินโต๊ะอ่ะ
<laughs>
อ่ะ ผมสั่งโจมตีครับ action ที่สอง
ป้องกันค่ะ
โอเค เปิดมา damage สี่ครับ
ตามอ่าป้องกันสามค่ะ
อือหือแล้วก็ของผมหลังจบการต่อสู้จั่วหนึ่งใบครับ
หลังจบการต่อสู้ถ้าดรวสันต์อยู่ติดกับโฮม ทั้งสองคนฮิวอย่างละหนึ่ง ตรงนี้เป็นช่องทางลับนะคะถือว่าติดกัน
ถือว่าติดกันใช่ อ่า ผมได้จั่วหนึ่ง คุณก็ลบหนึ่งฮิวหนึ่ง
ใช่ก็อยู่ที่เดิม แต่ว่าโฮมไม่โดนโจมตีนะคะ
อ่า อยู่ที่เดิม
ก็ฮิวหนึ่ง
อ่า เชอร์ล็อกโฮมได้ฮิวหนึ่งโอเค อ่า ผ่านเธอเลยครับ
เข้า turn สั่งเคลื่อนพลจั่วหนึ่งใบนะคะ นี่คุณโฮมกับคุณวสันต์จะสั่งเคลื่อนพลแต่เราไม่เดินก็ได้นะคะ
อืม สั่งเพื่อจั่ว
อ่า หลังจากนั้นขอสั่งเคลื่อนพลอีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็จบ turn เลยขอแค่จั่วอย่างเดียว
อ่า ก็คือจั่วสองใบนะครับ โอเค เข้า turn ปุ๊บ ผมกัดเลยครับหนึ่ง damage แล้วได้จั่วหนึ่งใบ
โอ้ย
เอ้ยทำไมไม่ยอมเดินหนี แล้วพอกัดเสร็จนะครับ อ่ะ action ที่หนึ่งครับ ผมใช้กายหมอกครับ สามารถ warp แดคูล่าไปได้เลยครับ warp มานี่เลยปุ๊บแล้วได้ action คืนหนึ่งเท่ากับผม action ยังเต็มอยู่นะครับ และหลังจากนั้นผมสั่งโจมตีครับผม โจมตีสองนะครับ แล้วก็บอกว่ามีผลทันทีนะครับ ยกเลิกผลของการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือลบไปเลยเนาะ
แต่เสียใจด้วยนะคะ น้องโฮมกับคุณวสันต์เนี่ยไม่สามารถที่จะถูกยกเลิกได้นะคะ การ์ดของเขาจะไม่ถูกยกเลิกเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือผมไม่สามารถยุ่งกับเทคตรงนี้ได้
ใช่แล้ว
อ่างั้นตีสองธรรมดาครับ ตีไม่เข้าด้วย
ก็ตีไม่เข้าแล้วโดนต่อยกลับสองค่ะ
<laughs> อะไรวะ แม่งขาดทุนอีกแล้ว อ่า เอช พี เหลือเก้านะครับ โอเค ผมยังเหลืออีกหนึ่ง action ผมเคลื่อนพลครับก็จั่วหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เดินครับหนึ่งสอง เดินแค่นี้ครับล้อมมันไว้แล้วก็ผ่าน turn เลย
ก็เข้า turn นะคะ สั่งเคลื่อนพลค่ะ คุณโฮม เดินค่ะ หนึ่งอ่ะเดินแค่หนึ่งนะคะหนึ่งแล้วก็วสันต์วสันต์ก็เหมือนกันค่ะเดินหนึ่งสองขอสั่งเคลื่อนพลอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจั่วการ์ดอ่า ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งสองโฮมยังไม่เดินค่ะ จบแค่นี้ค่ะ
โอเคเข้า turn ผมนะครับผมไม่อยู่ติดใครนะอดกัดเลยอ่าผมสั่งเคลื่อนพลก่อนครับจั่วขึ้นมาหนึ่งใบแล้วก็เดินหนึ่งครับผมแล้วก็อันนี้ครับเดินหนึ่ง สองนะครับแล้วก็อันนี้ครับเดินหนึ่ง สองครับอันนี้เราต้องแซนด์วิชเขาหนึ่ง สองเดินมาอย่างนี้ โอเคแล้วผมสั่งโจมตีเลยครับผมโจมตีด้วยใบนี้ครับ
ป้องกันด้วยใบนี้ค่ะงั้นสั่งคิดว่าน่าจะโจมตีประมาณสี่แล้วกัน
อันนี้คือทายใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคอ่าผมหกครับผมทายผิดครับ
อ๋อ
อ่าก็เท่ากับว่าผมตีหกเขาป้องกันสามเข้าไปสาม damage ครับ
ตีไปที่
ตีไปที่เชอร์ล็อกโฮมนะครับถือว่าติดกันนะเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ของทางลับอยู่นะครับเออ
โฮม
โอเคแล้วผมผ่านเลยครับ
ก็ต่อไปสั่งเคลื่อนพลค่ะ สั่งเคลื่อนพลจั่วหนึ่งใบก่อน หลังจากนั้นคุณวัตสันนะคะ เดิน หนึ่ง โฮมขออยู่ที่เดิมก่อนนะคะ แล้วก็สั่งโจมตีเลยค่ะ โจมตีไปที่แดคูล่าค่ะ
ผมไม่ป้องกันครับเปิดเลยครับ
โจมตีห้าค่ะ
โอ้โห ห้าเลยว่ะ โอ้ยเลือดเหลือสี่อ่ะ
หลังจากนั้นนะคะ โฮมเคลื่อนที่ได้ไม่เกินสามช่อง อ่ะหนึ่งสองสามนี่
โอเค
จบ turn ค่ะ
โอเคเข้า turn ผมนะครับสั่งเคลื่อนพลครับจั่วหนึ่งก่อนเลยครับจั่วหนึ่งหลังจากนั้นเดินนะครับหนึ่ง สองมาตรงนี้แล้วผมสั่งเคลื่อนพลอีกทีหนึ่งครับอ่ะจั่วอีกหนึ่งครับผม แล้วก็อันนี้ผมเดินเป็น นี่นะครับเดินมาเลยหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนี่ล้อมเอาไว้
อุ๊ย แย่แล้ว
แล้วก็ผ่านเลยครับ action หมดแล้ว
งั้นก็ขออนุญาตสั่งเคลื่อนพลค่ะ
จั่วหนึ่งใบ
จั่วหนึ่งใบ อ่า วสันต์ไปไหนดี หนึ่ง สอง สั่งเคลื่อนพลอีกครั้งหนึ่งค่ะ จั่ววสันต์ต้องมาช่วยแล้ว เดินหนึ่งค่ะ แล้วก็จบ turn ค่ะ
โอเคจบ turn เข้า turn ปุ๊บผมกัดเลยครับหนึ่ง damage
โอ้ย
แล้วผมจั่วหนึ่งใบเอาละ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 ผมใช้ action แรกนะครับก็คือใช้การ์ดใบนี้ครับพี่น้องนะครับก็คือล่าสิเนหานะครับเคลื่อนย้ายนักสู้หนึ่งตัวนะครับไม่เกินสองช่องหลังจากเคลื่อนย้ายสร้างความเสียหายแก่นักสู้ที่ถูกเคลื่อนหนึ่งหน่วยต่อจำนวนพี่น้องที่อยู่ติดกันผมย้ายโฮมมาตรงนี้แล้วทำ damage ครับหนึ่ง สอง
โอ้ย
อ่า
ป้องกันไม่ได้ด้วย
เป็นการ์ดอีเวนต์เนี่ยป้องกันไม่ได้ด้วยนะโดนลบไปสองเลือดเหลือแปดแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้น ผมสั่งโจมตีด้วยพี่น้องครับอ่ามีพี่น้องติดอยู่นะครับเปิดเลยสาม
ป้องกันค่ะ
damage ครับ
ป้องกันสาม damage ค่ะ แต่ว่าหลังจบการต่อสู้นะคะ ในการต่อสู้นี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามชนะเขาจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายเราแพ้เราจะได้จั่วการ์ดถึงสองใบเลยค่ะตีเสมอกัน
อ๋อแต่มันเสมอกันนะครับอ่ะแต่ผมมีเอฟเฟกต์นะครับหลังจบการต่อสู้หากคุณชนะย้ายแดกคูล่าไปวางช่องใดก็ได้อ่ะโอเคมันเสมอกันเนาะ
เสมอกัน
โอเคอ่ะผมหมด action แล้วผมผ่านเลยครับ
ต่อไปขอใช้ action ก่อนเลยค่ะ เจ้าแห่งการปลอมตัวสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งนะคะ กับตัวผู้กล้านะคะ ตัวไหนก็ได้
อ๋อสลับที่กับแดกคูล่าเลยเหรอ
สลับที่แดคูล่าแล้วทำ damage หนึ่งด้วยค่ะ
โอ้โหเลือดผมเหลือสามอ่ะเนี่ย
หลังจากนั้นขออนุญาตสั่งเคลื่อนพลนะคะ จั่วหนึ่งใบไปแล้วค่ะ
อืม
วัดสันอยู่ที่เดิมนะคะ ผ่าน turn ค่ะ
โอเคงั้นมาถึงผมใช้การ์ดใบนี้ก่อนเลยครับโลหิตชำระบาปฟื้นฟื้นพลังชีวิตสองหน่วยนะ แล้วจริงๆผมสามารถชุบชีวิตพี่น้องได้นะครับหนึ่งตัวแต่ว่ามันยังไม่ตายก็เลยได้แค่ฮิวนะครับแล้วผมสั่งเคลื่อนพลนะครับก็คือจั่วหนึ่งใบปึ๊บแล้วก็เดินหนึ่ง สองอ่าหนึ่ง สอง แล้วก็ผ่านเลย
โอเคค่ะ งั้นเข้ามาปุ๊บ ขอดูก่อนนะคะ ตีก่อนเลยค่ะ ใช้วัดสันโจมตีค่ะ
อ่ะป้องกันด้วยใบนี้ครับ
เปิดเลย
เปิดมาป้องกันสองครับแล้วบอกว่ามีผลทันทียกเลิกผลของฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าวัตสันกับโฮมมัน
ยกเลิกไม่ได้
มันห้ามยกเลิกนะโอเค
ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขาแพ้เขาได้จั่วหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้เราได้จั่วสองค่ะ
โอเคผมแพ้ครับผมโดนหนึ่ง damage นะผมได้จั่วหนึ่ง
จั่วหนึ่งใบถูกต้อง
โอเคเฮ้ยเร่งจั่วให้ผมว่ะ
หลังจากนั้นขอสั่งเมื่อกี้สั่งยังไม่ได้สั่งเครื่องพลนะคะ งั้นขอสั่งเคลื่อนพลค่ะ จั่วหนึ่งใบ เคลื่อนพลเอาไว้ตรงนี้ ส่วนคุณโฮมอยู่ที่เดิมไปแล้วกัน
โอเค
เปิดจบ turn ค่ะ
อ่ะจบ turn นะเข้า turn ผมนะครับอยู่ติดกับผมผมกัดเลยหนึ่ง damage แล้วผมจั่วหนึ่งต้องอย่าลืม <laughs> โดนแดกคูล่ากัดโอเค แล้วผมสั่งผมสั่งเคลื่อนพลครับจั่วหนึ่งอ่ะเอาตัวนี้เดินนี่หนึ่งสอง สองอ่ะมันล้อมไว้แบบนี้ นะครับแล้วก็สั่งโจมตีครับด้วยใบนี้ครับผม
ไม่ป้องกันค่ะ
ไม่ป้องกันเหรออ่ะผมเข้าเลยครับสอง damage
โอ้ยคุณวัดสันของผม
ระหว่างการต่อสู้นี้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสุ่มทิ้งการ์ดใบหนึ่งอ่าเมื่อกี้ลดไปสองนะอ่าสุ่มทิ้งใบหนึ่งแล้วเอาเลขตรงนี้ไปบวกอีกหนึ่ง damage
โอ้ยคุณวัดสัน
วันสันเลือดเหลือสองวันสันจะตายแล้วโอเคผ่านเลยครับ
ก็ เข้า turn นะคะ ขออนุญาต ใช้อีเวนต์ก่อนเลยค่ะ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็คือขอดูการ์ดของฝั่งตรงข้ามนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็ทิ้งหนึ่งใบ
อ่าเขาทิ้งผมใบหนึ่ง
จากนั้นนะคะ เอ่อ คุณวัดสันเดินหน่อยแล้วกัน สั่งเคลื่อนพลค่ะ จั่วหนึ่ง วัดสันแย่แล้ว อึ๊บ ไปเลย
อืมเดินหนึ่งนะครับ
เดินหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณโฮมก็เดินค่ะ หนึ่ง สอง
โอเค
จบ turn ค่ะ
จบ turn เข้า turn ผมผมสั่งเดินเลยครับเคลื่อนพลนะครับจวนหนึ่งแล้วก็เดินนะครับนี่แล้วก็ผมสั่งโจมตีเลยครับใบนี้โจมตีใส่วัสันนะครับ
ป้องกันค่ะ เดาว่าโจมตีสาม
ผิดครับสอง
อ๋อ
อ่าเข้าสองเลยครับที่วัสัน
วสันวสัน เค โอ แล้
อ้าววัสัน
วลาก่อน
เราไม่เรียก เค โอ แล้วเรียกตาย
วสันเออหืมอุตส่าห์พูดให้มันดีๆ ตุยแล้วอ๋อแต่ก็คือยกมันแต่ป้องกันสามนะ
<laughs> โอ้เออว่ะป้องกันสามนี่ว่ะ
วสันจะตุยได้ไงป้องกันสามค่ะมือดี
อ่ะ ก็คือทายผิดแต่ว่าเขาป้องกันสามอยู่ดีผมตีไม่เข้าอยู่ดี <laughs> โอเคผมเดินแล้วตีแล้วผ่านเลยครับ
เข้า turn ค่ะ ขออนุญาตใช้ มูลเหตุต้องสงสัยค่ะให้ทายค่ะ
มูลเหตุต้องสงสัยนะครับบอกว่าเลือกผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนระบุหนึ่งตัวเลขผู้เล่นคนนั้นต้องเลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบที่มีค่าพลังโจมตีหรือป้องกันตรงกับตัวเลขนั้นผู้กล้าของเขาได้รับความเสียหายเท่ากับตัวเลขเสริมค่าบนการ์ดที่ทิ้งไปหากเขาไม่มีการ์ดที่มีค่าพลังตรงกับที่ระบุไว้ให้เขาอ๋ออ่ะคุณเลือก
สามค่ะ
สามใช่ไหมอุ้ยผมมีว่ะ
เพราะผมแอบดูมือคุณมาแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อแล้วผมก็โดน damage
ใช่
เท่านี้เลยนะ
ใช่
โอ้โอ้โหเลือดผมโอการนี้ดีว่ะ
งั้นขอใช้การ์ดใบนี้อีกใบนึงค่ะ งั้นเดาว่าหนึ่งแล้วกัน
มีอยู่ใบเดียวเลขสองเท่ากับผมโดนอีกสอง damage ตายเลยแต่คุณล่าตายครับ
เย้
เชอร์ล็อกโฮมชนะโอ้โหคุณเก็บมาตั้งนานแล้วมาใช้
ใช่ต้องแอบดูมือก่อนไงถึงจะใช้ได้ ถ้าเกิดว่ามือเขามีเลขเยอะๆ
อ๋อ
เราก็ทายยากนะสิ เราก็ต้องดูก่อนถ้ามือเขามีเลขน้อยๆ เขาใช้อะไรออกไปก็จำเอาไว้ นี่โฮมโฮมสมองสมอง
การ์ดยืนยันมูลเหตุต้องสงสัยพอดีมันอ่านไม่ค่อยชัดนะครับคืออันนี้การ์ดที่เป็นตัวตึงที่สุดของเชอร์ล็อกโฮมแล้วนะครับก็คือเอ่อทายเลขทายเลขนี้นะครับของการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าเขามีเขาเลือกทิ้งใบหนึ่งนะครับแล้วก็เอา damage ตรงนี้เข้า damage ไปเลยนะครับแล้วมันเป็น combo กับใบนี้ก็คือใบนี้ดูการ์ดบนมือก่อนแล้วเขาก็แอบจำว่าบนมือผมมีเลขอะไรบ้างนะครับแล้วเขาก็มาถึงโยนสองใบแม่งทำ damage ตุ้มตุ้มตุ้ม
ใช่แล้วมันเป็น combo กันค่ะ
ไม่แต่ damage มันมาจากอะไรอ่ะมันมันแบบเดาพลังจิตเหรอแล้วก็แบบ
ใช่ฝรั่งจิตวิ่งวิ่งวิ่งรู้รู้รู้ เฮ้ย
เออเออใช้พลังจิตนะครับโอเคการเล่นเกมนี้มันก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือเล่นแบบสองคนจริงๆแล้วเกมนี้เล่นได้ถึงสี่คนนะครับก็คือจับคู่กับเพื่อนสองคนตีกันแบบ สองสอง นะครับเล่นแบบนี้แหละนะครับโอ้โหผมว่าถ้าสี่คนนี้ยิ่งสนุกนะครับเออก็สัประยุทธ์สุดขั้วนะครับอันนี้เป็นเอ่อ เรียกว่า expansion ของคืนหมอกและตรอกหินนะครับเรียกว่าเล่นกันสนุกมากอันนี้คือแบบเกมนี้แม่งเล่นโคตรสนุกเลยนะครับเออก็อยากให้ลองเล่นกันดูนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองเล่นแบบสี่คนให้ดูนะครับแล้วก็ซื้อมาเล่นกันดูนะครับอันนี้ก็เป็นบอร์ดเกมแปลไทยโดย Dice Club Board Game Cafe นั่นเองนะครับก็สำหรับอันนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นกล่องแรกที่เราลองเล่นเนาะ
อืม
เออมันมี expansion อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวจะไปลองหามาเล่นดูนะครับว่ามัน มีแบบฮีโร่ตัวอื่นเล่นสนุกขนาดไหน หรือว่าอาจจะลองเอาฮีโร่ตัวอื่นมาเล่นให้ดูนะครับ ก็ใครสนใจนะครับสำหรับบอร์ดเกมแปลไทยแบบนี้นะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้จริงๆผมใส่ลิงก์ไว้ให้อะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็ลองดูนะครับ วันนี้สนุกมากเจอกันคราวหน้าจะมาแก้แค้นเชอร์ล็อกโฮม
<laughs> ง้างรอเลยเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยง้างมาหลาย turn มากจะบอกให้
แหมก็มี combo ของเขาโอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ